สำหรับ Precure News ตอนนี้ข่าวไม่ค่อยเยอะนะครับวันนี้นะครับใครที่ดูตอนใหม่ล่าสุดพลาดไม่ได้นะครับกับชุดพวกนางที่จะเอามาเป็นสินค้ากันรวมถึงอัปเดตของจากร้าน Precure Pretty Store เจ้าเก่าและมีบางข่าวนั้นที่อาจจะมีอัปเดตกันเล็กๆน้อยๆนะครับมาดูกันว่ามีอะไรกันบ้าง สวัสดีครับพบกับ Precure News ตอนที่ 66 นะครับช่วงนี้ข่าวบอกเลยนะครับว่าไม่ค่อยเยอะเพราะว่าเนื้อหาอะไรต่างๆก็แทบจะเงียบเลยสังเกตได้จากอาทิตย์นี้นะครับจะอัปเดตข่าว Precure น้อยมาก แต่ก็ยังมีข่าวอยู่เรื่อยๆอย่างที่เห็นกันในคลิปก่อนนะครับ สำหรับตอนที่ผ่านมานะครับก็คือตอนของวันอาทิตย์นี้ที่อัดคลิปนะครับบอกเลยนะครับว่าเป็นตอนที่เรื่อยเปื่อยที่สุดเท่าที่เคยดูมาสำหรับภาคนี้นะแต่ก็เข้าใจนะครับว่าถ้าจะให้พีคทุกตอนเลยมันก็แปลกๆอยู่นะเพราะว่าไม่ค่อยมีใครทำภาคแบบพีคๆทุกตอน โอกาสพักผ่อนนะกันนะครับแต่พักผ่อนอีท่าไหนไม่รู้นะครับได้ข่าวว่าฉากแต่ละฉากของตอนนี้ฆ่าคนไปตั้งหลายคนนะไม่ใช่ฆ่าคนแบบว่าฆาตกรรมนะ เล่นซักกระแทกใจคนจนหวีดร้องกันไปตามๆกันเพราะว่าแบบ service กันเต็มที่เลยว่าง่ายๆแม้ว่าตอนนี้นะครับทุกคนนั้นใส่ชุดหรูกันมาแบบเหนียวเลยแต่สังเกต Precure 4คนให้ดีๆว่าชุดนี้คุ้นเคยมาจากไหนถ้าเป็นสายเก็บไอเทมนะครับก็จะอ๋อเลยว่ามันมาจากไหนแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ใช่สายเก็บไอเทมนั้นเดี๋ยวผมจะเฉลยให้ครับว่าชุดนี้มาจากไหนและบอกเลยนะครับว่าตัวเองนั้นใช้ดีไซน์ได้ยอดเยี่ยมมาก เพราะชุดทั้งหมดนี้นะครับก็จะมาจาก Dress Up Series นั่นเองซึ่งชุดนั้นก็จะเป็นเสื้อผ้าที่ใส่ไปเที่ยวแล้วก็จะมีชุดนอนแบบไฟเรืองแสง พร้อมทั้งมีกางเกงในด้วยซึ่งแม้ว่าจะบอกว่าเป็นกางเกงก็ตามแต่ลักษณะอะไรต่างๆมันคือกางเกงในชัดๆเลย โดยโทนสีของชุดที่เป็นแบบติดกับกระโปรงนั้น หรือถ้าว่ากันตามตรงก็คือ เสื้อที่มีระบายนะครับก็จะมีทั้งสีม่วงหรือสีชมพู เช่นเดียวกับกางเกงในก็จะมีเลือก2ลายด้วยกัน ยังไงก็ตามนะครับถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถสั่งพีบันไดได้เลย แต่ถ้าใครเข้าเว็บไม่ได้นะครับก็สามารถใช้วิธีการสั่งไปทางคนหิ้วได้เลยนะครับราคาก็จะมีดังต่อไปนี้ มาที่ร้าน Precure Pretty Store กันก่อนนะครับคราวนี้นะครับก็จะมาทีมหน้าร้อนเลยซึ่งชุดของนางนั้นบอกเลยว่าการันตีความเป็นหน้าร้อนได้ 100% เรียกได้เลยว่า ถ้าเกิดเอามาใช้ในฉากทะเลได้คงใช้ไปแล้วนะครับก็จะมีทั้งชุดของยุยนะครับที่ดูสดใสมากเลยของคนนี้นั้นแน่นอนว่าก็ต้องมีเสื้อคลุมยาวๆพร้อมกับชุดสีฟ้าซึ่งผมก็อยากให้ถอดพักเสื้อคลุมข้างนอกเหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าน่าจะน่ารักพอสมควรนะแต่อันนี้ไม่ได้ลามกนะเอาแค่เสื้อคลุมพอส่วนของรันรันนั้นมีชุดเยี่ยมที่เข้ากับบุคลิกของนางดี และของอามาเนะนั้นก็จะดูสุภาพกว่ากันเยอะแต่เอ๊ะ ถ้าเกิดว่าไม่เห็นใส่และรองเท้านี่ก็นึกว่านางเขย่งเท้าเหมือนกันนะครับเนี่ยก็จะมีทั้งสแตนไซส์โปสการ์ดที่รวมมิตรเข็มกลัดแล้วก็โปสเตอร์ผ้านะครับซึ่งราคาก็จะมีดังต่อไปนี้ ชิ้นต่อมานะครับก็จะเป็นเจลบำรุงลำตัวและผมนะครับ คราวนี้ก็จะออกสีใหม่เลยก็เรียกว่า สีเขียวนะครับ ซึ่งกลิ่นก็จะเป็นกลิ่น citrus จะออกมะนาวมะนาวหน่อย งานนี้นะครับใครสายสุขภาพนั้นก็น่าจัดเหมือนกันนะครับเนี่ย ราคาอยู่ที่ 1,650 เยนเท่ากับ stand ใสเลย ของที่เรียกเสียงฮือฮาจากทุกคนได้เป็นอย่างดีก็คือปุริปุริโอเทดามะหรือก็คือซุมซูมนั่นเองนะครับ คราวนี้ก็จะมีตัวละครใหม่ก็คือ Black Pepper อีกร่างหนึ่งของทาคุมิกับโรสแมรี่เรียกได้ว่าตัวละครนั้นมาครบกันเลยนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าเจนเทิลมีไหมถ้ามีนี่คือ perfect เลย ราคานั้นจะอยู่ที่ 680 เยนนะครับ ใครที่สนใจเก็บ 2 ตัวนี้ก็จัดไปได้เลยนะครับ ข่าวต่อมานะครับสำหรับงานไลฟ์ของ Delicious Party Precure ที่กำลังจะมีในวันที่ 29 ถึง 30 ตุลาคมนี้ แน่นอนว่าทุกคนนั้นก็ต้องรอคอยชมกันเป็นอย่างดีเลยนะครับ ถึงกระนั้นนะครับ บอกเลยว่าตัวละครนั้นก็จะมีแค่ Precure 4 คน เท่านั้นก็คนร้องเพลงเปิดเพลงปิด ใครที่รอทาคุมิหรือโรสแมรี่นั้นเสียใจด้วยนะครับ ไม่ได้มาครับงานนี้ แต่ก็จะมีของที่ระลึกปลอบใจให้นะครับ ของที่ระลึกที่ว่านะครับจะมาพบกับเสื้อเชิ้ตที่มีให้เลือก3ไซส์ราคาเดียวนะครับก็คือ M L XL ผ้าผืนใหญ่นะครับ ที่คราวนี้จะมาในรูปทรงของผ้าพันคอครับแทนที่จะเป็นผ้าใหญ่ๆเลย แล้วก็จะมีปากกาแท่งไฟเข็มกลัด stand ใสคราวนี้ก็ได้มาครบทีมเลยพวงกุญแจก็มาแล้วก็สายรัดข้อมือนะครับ ที่มาทำจากซิลิโคนแล้วก็จะมีให้เลือกถึง 3 แบบด้วยกัน แต่ละแบบนั้นก็แล้วแต่งานนะครับ ว่างานจะเป็นแบบไหน โอเคนะครับ ราคาทั้งหมดก็จะอยู่ประมาณนี้ แต่ใครที่อยากได้นะครับ ก็สามารถไปซื้อได้เลยที่เว็บของโตเอะเลยนะครับ ตั้งแต่วันที่ 20 กรกฎาคมต้นไป หรือถ้าเกิดว่าแบบอยากเห็นของจริงๆเมื่อไหร่ก็ไปซื้อในงานได้เลยนะครับ สำหรับใครที่เงินหนาและใจถึงนะครับ ก็สามารถไปซื้อตั๋วเข้าไปชมได้เลย ชมแบบไลฟ์สดๆด้วยนะ สามารถพูดคุยกันในต่างๆในงานได้ โดยจะมีราคาค่าตั๋วดังต่อไปนี้เรียกได้ว่าใครที่เงินถึงนั้นก็สามารถเข้าไปชมได้ ดีไม่ดีนะครับ ก็จะได้ซีดีมาให้ด้วย มาที่ฝั่ง Bandai Candy กันบ้างนะครับ งวดนี้ใครที่รอพูดที่คิวโตเวอร์ชัน2 นั้น ก็มาแล้วนะครับ คราวนี้ก็จะมาเป็นแบบชุดไปเวทเหมือนกับ Tropical Root Precure เลย ราคาคาดว่าน่าจะเหมือนเดิมนะครับ ในเบื้องต้นก็จะเหลือแค่ภาพกล่องเท่านั้น ซึ่งของจริงจะเป็นยังไง เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งสำหรับอาทิตย์หน้านะครับ คราวนี้จะเป็นตอนของน้องลันลันเต็มๆเลย เมื่อลันลันนั้นมีความแคลงใจเกี่ยวกับอาหารหวานมาดูกันว่าเขาจะทำยังไงต่อไป สำหรับ Precure News ตอนนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับ ถ้ามีความคืบหน้าอะไรอย่าลืมติดตามกันในช่องนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับเจ้าของช่องนะครับ สวัสดีครับ